สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ FC เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด 0810058792 เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังอุ้มบุญค่ะ นี่สาวสวย พูดอาบน้ำให้เลยผ้าน้องหากินหญ้ารอบๆบ้านข้างบ้านเฮานี่แหละค่ะน้ำบ้านนี่ละ เอา เอ้ย ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพ่ออูด หาหญ้าให้ลูกสาวกิน สาวงามบ้านตะกลาง กินหญ้าธรรมชาติ อยู่ดีเถอะมื้อนี้ คุณค่ะแม่ฟ้าใสสายโยกโยกอย่างเดียว
ดึงให้
ถูขอนไม้ไปนำค่ะ ทั้งกินทั้งถู เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ ใส่โบออกมาย่างหากินหญ้า ข้างนอก
มาพี่มาพี่
แน่สิเข้ามาหยัง
มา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 
สิเข้ามาบ่แม่นแนวกินบ่แม่นแนวกิน
นี่นี่นี่ถอยถอย
เออ พูดบ่ได้ไปหาปลาติมื้อนี้
บ่ครับ
เป็นจั่งใดคือบ่ได้ไปหาปลา
ยาก
ยาก
บ่ได้ไปยากบ่ได้ไปครับ
เห็ดก็บ่ได้หาแล้ว
ฝนก็บ่ตก
ฝนบ่ตก
ขึ้นไปดังหนึ่ง
กินได้ละ แต่ได้ข่าวว่าเมื่อคืนไปเต้นอาหารติ
อันนี้
ผู้ใด <laughs> เฮ้ยเต้นอาหารเลยเมื่อคืนนี่คักแห้ง
อาหารเนี่ยแหละเนาะ ค่อนข้างเครียด
ผู้สาวหน้าฮ้านมีแต่งามๆเลยติ เอ้ยคัก อุ้มบุญบ่ว่าอุ้มบุญว่าบ่เอาอีหล่าไปนำแน่
เอาไปกินเอา เดี๋ยวว่า มึงกินมึงไต่มึงป่ะกินบ่มามามา
ให้กินมาก่อนกินมา เล่มดีอยู่ทางใต้สิเล่มบ่ กินหญ้าธรรมชาติค่ะ อันที่เขามาหยังมันจะเริ่มบ่ธรรมชาติอะไรทางในนี่ ฮู้ว่ามีแนวกินได้นี่ เพราะว่าแม่ต้มข้าวโพดไว้เด้ สิป่นคั่วให้จังไดน้อ ต้มข้าวโพด ข้าวโพดพี่น้องเพิ่นให้มาก็เลยต้มค่ะ ต้มให้น้องเขากิน ให้สุกก่อน เฮ้ย ถ้ากินหญ้าแม่เนาะบุญ
มันจะเสีย
เสียบเดี๋ยวเบิ่งปากเพิ่น เบิ่งค่ะ เฮ้ย มือหน่อยเช้าหากิน
เดี๋ยวนะเออ
น้องอุ้มบุญก็ได้เข้าโครงการเพิ่นแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็เพิ่นบ่ทันได้เซ็นสัญญาเพิ่นถ่ายรูปถ่ายหยังไว้แล้ว ถ่ายรูปตรวจสุขภาพไว้รอเซ็นสัญญาจักมื้อใดบุเพิ่นสิได้เอิ้นสร้าง ที่เข้าโครงการไปเซ็นสัญญาค่ะ ถ้าได้เซ็นสัญญาก็คงสิเป็นทางการแล้วค่ะว่าได้เข้า แต่ตอนนี้ก็ได้ถ่ายรูปไว้แล้วเพิ่นก็รับแล้วล่ะค่ะ ได้ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว2 ปีค่ะ2 ปี 4 เดือนละติ3 เดือน 4 เดือนละค่ะ อุ้มบุญ
ที่เหลือสิฮอดวันที่7นี่
เป็น โอ้4 เดือนวันที่7นี่ก็4 เดือน เป็นสาวแล้ว ลูกสาวพ่ออูด เว้ายากบ่
ยาก
ลูกสาวเว้ายากบ่พ่ออูด
ยากกันเนาะ
<laughs> เว้ายาก
ที่ดื้อนำ
ขี้ดื้อ เห็นน้องเขากินได้ก็มีความสุขแล้วค่ะ กินได้อยู่ดีมีแห้ง เฮ้ย อาบน้ำตัวดำเมี่ยงเลย
ใส่ล่ะ
ไปทางใดอีก กินดีค่ะ ปล่อยให้กินเบิ่ง เล่มกินไป กินแต่หญ้า อันนี้หลายก็ ให้หากินเองเบิ่ง กินแต่หญ้าแม่ไปตัดมาหลายเพิ่นก็ เซ็ง <laughs> หากินแนวใหม่ เบิ่งปากค่ะ เอ้ย แซ่บแฮง ผู้สาวลำซิ่งมีน่าฮักน่าฮักคือน้องอุ้มบุญบ่ มันมีแต่หุ่นงามๆมีแต่หุ่นงามๆ
โอ้ตะปูงาม
ยังบ่แล้วเด้อค่ะ บ่ได้ดอกบ่ทันได้เคลียร์กันเลยค่ะ ลักหนีไปเบิ่งหมอลำ ให้อุ้มบุญจัดการ ช่วงนี้ก็ฝนก็บ่ค่อยมาค่ะ ช่วงนี้ ฝนบ่ค่อยตกดีปานใดแต่ก็หญ้าก็เขียวอยู่ แต่ว่าข้าวน้ำนาติ บ่มีน้ำใส่เลยค่ะ สิได้กินข้าวบ่ปีนี้ น้ำกุดน้ำมูลก็เริ่มบกแล้ว ยังบ่ทันเต็มฝั่งเลยค่ะ น้ำสิเข้าเดือนตุลาแล้ว น้ำบ่ทันเต็มฝั่งเลย เอ้ย กินดีแฮง ทอทอเด้อนั่น แตกอีกแล้วนั่น <laughs> เออ คำใหญ่แฮงแท้ แซ่บ อื้อ ปากแม่เสียงแกะปากบ่อย่างดังเลยค่ะ <laughs> แซ่บแฮงติเนาะ เสียงแกะปากจั่วๆเลย โอ้ย คนงาม น้องเขาก็มีความสุขค่ะ กินได้ มีความสุขแล้ว ขับถ่ายกับปกติอยู่ค่ะ ก็สังเกตอาการ มันนี่กินหญ้าดีแห้ง ปกติสิย่างหนีแล้วนี่ อันนี้คือกินได้ดน เบื่ออาหารเก่าบ่ คือจังพ่ออูดล่ะค่ะ ถ้าเฮ็ดอาหารแบบเดิมๆแน่เพิ่นสิเริ่มเซ็งได้สิบ่ใครอยาก แม่นบ่ แม่นนะ เฮ็ดอาหารก็ต้องมีหลากหลาย แต่แซ่บบ่แซ่บอันนั้นบ่ฮู้ มีหน้าที่กินห้ามติ <laughs> ติบ่ได้
อย่างเดียว
<laughs> คนบ่เฮ็ดติบ่ได้เด้อค่ะ เฮ็ดให้กินแล้วต้องกิน <laughs> น้องบุญก็ติได้บ่นี่พ่ออูดเอามาให้กินแล้วก็ต้องกิน เว้นแต่สิย่างหนี กินดีแห้ง แซ่บ คำใหญ่เลยค่ะ ปากเพิ่น ให้เบิ่งปาก เริ่มแล้วสิไปหากินแนวใหม่นั่น บักเขือละวานั่น เจ้า
เอา
อยู่
ไปทั้งพี่ไปทั้งพี่ มากินพี่
อู้เสียงแกะปากแม่แซ่บแห้ง
จบจบ
<laughs> แซ่บหลาย โอ้ กินหมดนี่ก็ อิ่มแล้วนี่ สงสัยสิเบื่ออยู่แต่กบหลักกกหลักค่ะ พ่ออูดเอาออกมากินข้างนอกกินหญ้าดีค่ะมื้อนี้ กินดีกว่าซุมื้อ อุ้ยเสียงปาก ยืนนิ่งเลยค่ะ ผลทั้งผลแม่ฟ้าใสก็ขออย่างเดียวทั้งห้องแต่เห็นคนอยู่ไกลก็ขอกินอย่างสิล่ะค่ะ หุ่น เฮ้ย แซ่บแห้ง ถ้าแม่นเอาน้องเพชรมาไว้ใกล้ๆนี่สิกินบ่หญ้านี่
กินเถอะ
<laughs> โอ้กินแล้วย่างหนี สิหนีไปจักว่าสิหนีไปหอดไสแล้วนี่
เดี๋ยวหนากันอยู่นี่
เอ้ย สะออน สะออนทากินหญ้าค่ะแซ่บแห้ง พุ่น ขากล้วยห่างอีกยืนกิน สบายใจเฉิบ นั่นไปล่ามหัวจิงไข่หัวคาแล้วเท่านี้ ไปแล้วสิไปแล้วพุ่นพ่ออูด ย่างนักปุ่นแล้วพุ่น
ไป เจ้าพูดละ กินแล้วพูดละ โอ้รถไหม
โอ้ยฝุ่น แม่ฟ้าใสเล่นฝุ่นมาเลย กินได้เมื่อนั้นละละ เออพ่ออูดเอามาไว้
กินเอา เสียบเฮ้ยคุณ
แซ่บบ่แซ่บก็ได้ยินเสียงปากดังจั่วๆแล้วเนาะ <laughs> เอาเหยียบมุนหมดแล้วสิได้กินได้บ่นี่ หญ้ากองไว้ ทั้งกินทั้งเหยียบ เนี่ยหากินแนวแซ่บๆ
โอ้ยอาเสียมันเสียหยาก่อน
เสียหยามองใด
นี่ดิ พี่เด้อมาตั้งพี่เด้อ ละ เอ้ย พี่เด้อ
แซ่บอยู่
น้อยน้อย
พ่ออูดเอาให้กินแล้วพี่ เออ กินบ่
ออกก่อน
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดให้มันเป็น ค่ะพ่ออูดได้ทำความสะอาด เหลือก็แล้วให้น้องกิน ไม่เนี่ยจะไว้เฮ็ดหยังก็ไม่
เฮ็ดน้อย
เฮ็ดเฮ็ดน้อย
บ่ได้เฮ็ดจักเที่ย
ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรค่ะ ที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแค่หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ